สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับในแต่ละปีเนี่ยคนทั่วโลกรวมถึงคนไทยด้วยจะได้เห็นการเดินทางไปของนายกรัฐมนตรีไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปสู่เวทีขององค์การสหประชาชาติที่นิวยอร์กสหรัฐ เวทีนี้ถือว่ามีความสำคัญครับเพราะในแต่ละปีนั้นถือว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่บรรดาสมาชิก 193 ประเทศขององค์การสหประชาชาติจะมีเวลาได้พบปะกันจะมีเวลาในการนำเสนอวิธีในการพัฒนาประเทศหรือวิธีคิดในการมองไปข้างหน้าในอนาคตตลอดจนภารกิจอื่นสำคัญมากมายนะครับในการที่จะผลักดันให้แต่ละประเทศนั้นมีส่วนร่วมในการพัฒนาโลกใบนี้และการประชุมครั้งนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับการประชุมดังกล่าวนั้นมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 70 ปีนี้ครบรอบ 70 ปีขององค์การสหประชาชาติครับและนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเดินทางไปด้วยพร้อมทั้งคณะจึงมีประเด็นที่น่าสนใจหลายอย่างซึ่งวันนี้อยากให้ท่านผู้ชมคนไทยนั้นได้รับรู้นะครับว่าปีนี้มีความสำคัญและพิเศษสุดๆครับโดยในวันนี้แขกในเดินหน้าประเทศไทยก็คือรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณวิทยวัฒน์ศรีวิหกสวัสดีครับท่านรองปลัดครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับการประชุมในครั้งนี้มีทั้งความสำคัญและมีความแตกต่างกับในช่วงปีที่ผ่านมาอย่างไรครับ
ก็อย่างที่คุณบัญชาได้เกริ่นไว้เนี่ยครับว่าครบรอบ 70 ปีขององค์การสหประชาชาติ
ครับ
ก็ถือว่ามีอายุยาวมากนะครับถามว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติเมื่อไหร่เราเป็นเมื่อ 69 ปีที่แล้วก็คือ 1 ปีหลังจากการก่อตั้งสหประชาชาตินะครับสหประชาชาตินี่ก็เป็นองค์การที่รวมประเทศสมาชิกจนถึงปัจจุบันเนี่ย193
ครับ
ประเทศซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับและใน
ครับ
193 ประเทศเนี่ยก็เป็นเพื่อนเราทั้งสิ้นเนี่ยนะครับงั้นการเข้าไปร่วมประชุมในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่ามีวาระพิเศษเนี่ยอย่างน้อย2เรื่องด้วยกัน
ครับ
เรื่องแรกก็คือว่าในวาระที่องค์การสหประชาชาติครบ 70 ปีก็จะต้องมีการมองไปข้างหน้านะครับว่าจะต้องทำไงบ้างเพื่อให้มวลมนุษยชาติเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในกฎบัตรของการสหประชาชาติเองเนี่ยถ้าเกิดท่านที่ติดตามนะครับอ่านเอกสารต่างๆก็จะแปลกใจมากนะครับว่า
ครับ
คำแรกในกฎบัตรสหประชาชาติจะเขียนว่า we the people นะครับก็คือเราประชาชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยมีความมุ่งมั่นอะไรบ้างนอกเหนือจากการรักษาสันติภาพและความมั่นคงแล้วเนี่ยการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็ในเรื่องของประชาธิปไตยก็เป็นหลักที่สำคัญของสหประชาชาติเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์ไปในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเป้าหมายที่สำคัญใหญ่ๆเนี่ย2ประการ
สาระสำคัญ ครับ ครับ
ในอันดับแรกก็คือเข้าร่วมประชุมในฐานะ 70 ปีนะครับของการสหประชาชาติอันที่2จะมีการรับรองเอกสารการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับภายหลังปี 2015 ก็คือปีนี้ครับภายหลังปี 2558 เนี่ยต่อไปอีก 15 ปีข้างหน้า ก็จะไปตกอยู่ในปี
อ๋อ
2030 นะครับว่าในอีก
ครับ
15 ปีข้างหน้าเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำมาแล้วในตอนที่เรียกว่าการประชุมสหัสวรรษในปีคศ 2000 เนี่ย
ครับ
ระหว่างเป้าหมายในการขจัดความยากจนในเรื่องการยกระดับการศึกษาความเท่าเทียมกันของสตรีลดภัยพิบัติเรื่องทรัพยากรต่างๆเนี่ย
อ่าฮะ
อีก 15 ปีข้างหน้านับจากนี้ไปเนี่ยสหประชาชาติจะทำอะไรต่อไปบ้างที่ประชุมของผู้นำนะครับ
อ๋อ ครับ
193 ประเทศทั่วโลกก็จะได้ตกลงกันแล้วก็มีการรับรองเอกสาร
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ๆที่อยู่เกี่ยวข้องกับองค์การสหประชาชาตินอกจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังมีภารกิจอย่างอื่นอีกครับ
อืม ครับ
ในการไปพบทวิภาคีกับประเทศต่างๆซึ่งอย่างที่ได้เรียนเนี่ยเรามีมิตรประเทศอยู่มาก
อืม อืม ครับ
หลายประเทศทีเดียวนะครับเราได้มีโอกาสเจอในหลายเวทีแต่หลายประเทศซึ่งอยู่ห่างไกลก็เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้เจอผู้นำของเขาเช่นกลุ่มประเทศบริกส์เป็นต้นนะครับเช่นบราซิลเนี่ยก็อยู่ไกลจากเรามากนะครับเราอาจจะได้พบรัสเซียเราจะได้พบอินเดียนะครับจีนเราพบบ่อยนะครับอะไรเนี่ยนะครับเราจะได้พบเซาท์แอฟริกาอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มซึ่ง
ใช่ อ่า ฮะ ครับ ถูกครับ ใช่ โอ้ อ่าฮะ
มี GDP รวมกันแล้วเนี่ยรายได้ประชาชาติรวมกันแล้วเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเป็นพันๆล้านเลยนะครับ
อ่าฮะ
เหรียญสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น rising star เป็นดาวรุ่งในทางด้านเศรษฐกิจที่กำลังเจริญเติบโตขึ้นมาในโลกเราก็เป็นพันธมิตรกับเขานะครับก็จะได้ไปพบแล้วก็ยังได้พบกับคนอื่นอีกเยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในเวทีนี้นะครับ
ฮะ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติที่จะใช้เวทีนี้มองไปอีก 15 ปี ผมทราบมาว่ามีแนวคิดหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะสุภาพสตรี
ครับ
ครับเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ก็อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าพระเจ้าหลานเธอองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเนี่ยท่านได้ทรงงานนะครับแล้วก็ให้ความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งกันในเรื่องของสตรีการยกสถานภาพของสตรีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่ ผู้คุมขังถูกคุมขังเนี่ยเป็นสตรี
อ๋อ
ท่านได้เรียกว่าต่อสู้นะครับในภาษาชาวบ้านแล้วก็ทำขึ้นมา
ครับ
จนกระทั่งกลายเป็นกฎกติกาในระดับระหว่างประเทศนะครับในระดับสหประชาชาติที่ว่าจะดูแลผู้ถูกคุมขังที่เป็นสตรีเนี่ยนะครับอย่างมีสถานะขึ้นมานะครับแล้วก็หรือว่าผู้ที่ถูกคุมขังที่เป็นสตรีเนี่ยสามารถที่จะชดใช้โทษด้วยวิธีอื่นเนี่ยนะครับเป็นกฎเกณฑ์ขึ้นมาเป็นเรียกว่าเป็น
อ่าฮะ
rules ขึ้นมาของสหประชาชาติแล้วก็ได้รับรองในระดับสหประชาชาติอันนี้ก็ถือว่า
ครับ อืม
เราได้ยกระดับมาตรฐานสากลแสดงเห็นถึงบทบาทของประเทศไทยนะครับที่นอกจากว่าจะเข้าเป็นสมาชิก 69 ปีแล้วเนี่ยเรายังเป็นประเทศที่มีความรับผิดชอบกันในประเด็นต่างๆของโลกเรา
ของโลกด้วยอ่าฮะ
นะครับมีส่วนเข้าร่วม
อ่าฮะ
มีส่วนให้ข้อคิดเห็นต่างๆเสมอมาครับต่อเนื่องมาตลอดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเข้าร่วมประชุม
อ่าฮะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามองในแง่ของประชาชนมีสิทธิเท่าเทียมกัน พัฒนาไปในแนวทางเดียวกันเนี่ย
ครับ
จึงนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ครับ
ซึ่งจุดหนึ่งที่เราภูมิใจมาอยู่ตลอดเลยนะฮะและถือว่าน่าจะเป็นสัญลักษณ์ประเทศไทย
ครับ ครับ
คือการนำเอาแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นายกรัฐมนตรีจะนำเสนอแนวคิดนี้ในการพัฒนาต่อไปอีก15 ปีของโลกด้วยใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้เป็นโอกาสที่สำคัญครับเพราะว่าในการประชุมสมัชชา 70 ปีเนี่ย นอกจากว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยจะได้กล่าวถึงประสบการณ์แล้วก็แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ซึ่งได้ทรง รับนะครับและการทูลเกล้าถวายรางวัลนะครับจากเลขาธิการสหประชาชาติเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับว่าเป็นผู้ที่ทรงงานมาตลอด พระชนชีพเลยเพื่อประชาชน
ครับ นะฮะ
นะครับในการพัฒนาโดยใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็มีหลายประเทศสนใจเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ครับที่เราไปเจอเรียกว่าเจอครอบครัวใหญ่ของโลกเลยนะครับ193 ประเทศก็จะได้มีการพูดนะครับถึงเรื่องนี้แล้วมีการจัดนิทรรศการด้วยครับในตึกของสหประชาชาติอันนี้ก็เป็นที่น่าสนใจมากเราจะมีมุมนิทรรศการอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเรียกว่าอยู่ในระดับสากลนอกเหนือจากเรื่องที่พระองค์พระเจ้าหลานเธอนะพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทำในเรื่องของสตรีแล้วนี่ก็เป็นเรื่องของกรอบใหญ่เลยที่ได้รับการรับรองโดยองค์การ
นิทรรศการด้วย ครับ อ๋อ
UNDP ของสหประชาชาติตั้งแต่ปี
ครับ
2548 และทูลเกล้าถวาย รางวัลอันนี้ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนายโคฟี่อานันต์ซึ่งเป็นเลขาธิการสหประชาชาติในสมัยนั้น
ครับ
นะครับ
นี่เป็นภารกิจสำคัญที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปที่เวทีการประชุมสหประชาชาติครั้งนี้ยังมีภารกิจสำคัญอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ มีครับก็คือในแง่ของต่างประเทศเนี่ยนอกจากเข้าร่วมประชุมหลายวาระแล้วเนี่ยนะครับก็ยังจะได้รับรางวัลนะครับท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศไทยจะได้รับรางวัลจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศนะครับ ประชาชนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไปเกี่ยวข้องอะไรกับสหประชาชาติก็เป็นองค์การทบวงการชำนาญพิเศษอันหนึ่งที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการอะไร
นั่นน่ะสิครับ
ประเทศไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้นำซึ่งผลักดันนโยบายการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยใช้ระบบดิจิทัล
อ๋อ
เขาก็เลย ขอเชิญให้ประเทศไทยโดยท่านนายกรัฐมนตรีในโอกาสที่ไปเนี่ยนะครับนิวยอร์กเนี่ยได้รับรางวัลอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่จะเกิดขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ
อันที่สองท่านจะได้พบกับสภานักธุรกิจไทยสหรัฐอเมริกานะครับเขาได้เชิญท่านไปนะครับกล่าวสุนทรพจน์เราก็จะได้พบผู้บริหารองค์กรธุรกิจชั้นนำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายสิบองค์กรนะครับซึ่งแม้ว่าจะเคยพบกันมาบ้างแล้วก็ตามแต่ครั้งนี้เป็นคล้ายๆเป็นรอบพบกันหมดนะครับคือเป็นชุดใหญ่เลยที่จะได้พบกันก็นี่ก็จะทำให้ขยายเครือข่ายได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับท่านก็จะได้มีการเรียกประชุมทีมประเทศไทย
ครับ ครับ
ถามว่าทีมประเทศไทยนี่คืออะไรครับคือเรามีคนไทยของเราเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับประมาณ 350,000 คนทั้งประเทศเรามีสถานกงสุลใหญ่นะครับอยู่ที่ชิคาโกอยู่ที่นิวยอร์กอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนะครับเรามีสถานทูตอยู่ที่วอชิงตันดีซี
ครับ ใช่
มีหน่วยราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นพาณิชย์เกษตรนะครับอุตสาหกรรมนะครับผู้ช่วยทูตทหารบกทหารเรือทหารอากาศทั้งหลายหลายเป็น10หน่วยงานครับอยู่ที่นั่น ท่านนายกก็จะใช้โอกาสนี้ที่นครนิวยอร์กนะครับเชิญผู้แทนของหน่วยราชการทั้งหลายเนี่ยนะครับมาประชุมกันเพื่อท่านจะได้มอบนโยบาย
อ๋อ
นะครับเล่าให้พวกเราได้ฟัง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องดูแลคนไทยนะครับ ในประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับเพราะว่าการดูแลคนไทยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยในแง่ของนโยบายรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถือว่ามีความสำคัญมากสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ของไทยทุกแห่งทั่วโลกเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นศูนย์ดำรงธรรมในต่างประเทศ
โอ
เพราะนั้นคน้ไทยมีปัญหาอะไร
ไปเลย
นะครับมาเคาะประตูได้ครับที่สถานทูตสถานกงสุลแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราด้วยครับที่จะต้องไปเยี่ยมดูแล
ที่สถานทูตได้ ครับ
ประชาชนคนไทยนะครับเรามีมันสมองเก่งๆอยู่มากในสหรัฐอเมริกา
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีครับที่เราก็จะได้ พูดคุยถ่ายทอดไปถึงประชาชนคนไทยเหล่านั้นเนี่ยให้ได้หวนกลับมา
ครับ
ใช้มันสมองของท่านกลับมาพัฒนาประเทศชาติของเราซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของโรดแมป
ถูก
นะครับเข้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนอกจากพูดกับคนไทยแล้วยังพูดกับประชาคมระหว่างประเทศด้วยนะครับว่าพัฒนาการทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมของไทยในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสถานการณ์ที่มีความเสถียรภาพมาโดยตลอดนับตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
จนถึงบัดนี้แล้วก็จะถ่ายทอดต่อไปในปีหน้าและจนถึงปีการเลือกตั้งเนี่ยครับ
ครับ
ฝรั่งก็จะได้มีความเข้าใจนะครับเพราะเรามีมิตรประเทศที่ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์แล้วจนทั้งทุกวันนี้ได้ให้กำลังใจได้ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับมีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะนะครับอยู่เคียงข้างเรา
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่เราไปอยู่ในเวทีที่สำคัญขนาดนี้แล้วเนี่ยก็จะได้นะพบ หลายฝ่ายทั้งต่างชาติทั้งคนไทยทั้งสังคมไทยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมทั้งสื่อมวลชนซึ่งก็มาจากทั่วโลก
ครับ ครับ ทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นเป็นเวทีที่ทั่วโลกจะได้เห็นว่าประเทศไทยทำอะไรมาบ้าง
นะครับ ครับ
ปัจจุบันทำอะไรและจะทำอะไรต่อไปภายใต้กรอบแนวคิดการเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทีนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าแล้วคนไทย67ล้านคนที่อยู่ในประเทศไทยเห็นนายกรัฐมนตรีไปพูดถึงที่นั่นเขาจะได้อะไรหลังจากท่านนายกรัฐมนตรีใช้เวทีนี้ครับ
ก็องค์การสหประชาชาติเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวนะครับว่าพอครบอายุ70 ปีในปีนี้แล้วเนี่ยครับมองย้อนกลับไปเนี่ยซึ่งเราอยู่กับเข้ามา69 ปีเนี่ยครับ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของคนไทยทุกคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับมาตรฐานสากลซึ่งจัดวางโดยองค์การระหว่างประเทศหรือทบวงการชำนาญพิเศษของสหประชาชาติแทบทั้งสิ้นเลยนะครับท่านตื่นขึ้นมาเปิดทีวีฟังวิทยุยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับใครเนี่ย
ครับ
การสื่อสารอะไรของท่านก็เกี่ยวข้องกับองค์การสื่อสารโทรคมนาคมระหว่างประเทศซึ่งท่านนายกกำลังจะไปได้รับรางวัลเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยท่านทานอาหารก็เกี่ยวข้องกับองค์การอาหารโลกนะครับท่านเดินทางไปไหนก็เกี่ยวข้องกับการคมนาคมมีภัยพิบัติเกิดขึ้นการช่วยเหลือดูแลก็เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของสหประชาชาติทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของการทรัพยากรธรรมชาติการพัฒนาอย่างยั่งยืนขจัดความยากจนการศึกษายกสถานภาพสตรีคุ้มครองสิทธิมนุษยชนมีผู้อพยพไปมาระหว่างประเทศเราเนี่ยนะครับ
ใช่ ครับ ครับ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกวันเนี่ยรวมทั้งเปิดหนังสือพิมพ์เห็นเป็นประจำเนี่ย
ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่มาตรฐานสากล การที่เราไปเป็นสมาชิกที่แข็งขันในองค์การสหประชาชาติเนี่ยแล้วก็ไปปรากฏตัวไปแสดงวิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ย ก็ยังไม่เพียงพอครับเรายังเอามาตรฐานเหล่านั้นเนี่ยกลับมาปรับใช้เป็นกฎกติกากฎหมายในประเทศของเราเนี่ยอีกจำนวนมากทีเดียวในช่วงเวลา 69 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประโยชน์ที่เราสะสมมาโดยตลอด แล้วก็เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวัน
ครับ
ในปีนี้ที่ว่าเป็นปีพิเศษเนี่ย
ใช่ครับ
ยังพิเศษยิ่งกว่านั้นอีกครับเพราะว่า เราได้เสนอตัวเข้าเป็นสมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
อ๋อ อันนี้น่าสนใจ ครับ
ถามว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินี่คืออะไร ถ้าเปรียบเสมือนว่าที่ประชุม 193 ประเทศที่เราไปเจอกันที่นิวยอร์กเนี่ยเป็นรัฐบาลโลกแล้วเนี่ยถ้านี้เปรียบเทียบเนี่ย
ทั้งโลกเลยนะฮะ
นะครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นคณะรัฐมนตรี
ของโลก
นะของโลกนะครับมีสมาชิกนั่งกันอยู่ 15 ประเทศ
ครับ
ในจำนวนนี้นั่งกันอย่างถาวร 5 ประเทศ เพราะว่าเป็นประเทศที่ ร่วมก่อตั้งสหประชาชาติเมื่อ 70 ปีที่แล้ว
มีศักยภาพใหญ่
แล้วเป็นประเทศมหาอำนาจ
ครับ
ก็นั่งกันอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาเป็นจีนเป็นรัสเซียนะครับเนี่ยนะครับเป็นอังกฤษเป็นฝรั่งเศสเลยเนี่ยนะครับก็นั่งกันอยู่ในนั้นนะครับที่เหลือก็เป็นสมาชิกที่เรียกว่าไม่ถาวร
ครับ หมุนเวียนกัน
หมุนเวียนกันไป
อ๋อฮะ
เข้าไปนั่งกันคนละ2 ปี
ครับ
ไทยเสนอตัวนะครับที่จะเป็นสมาชิกไม่ถาวรหลังจากที่เราเคยเป็นมาแล้วเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว
อ๋อฮะ
นะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เราเสนอตัวและจะลงเลือกตั้งในกลางปีหน้า
ครับ
กลางปีหน้าจะมีการลงคะแนนเสียงเพราะฉะนั้นในการเดินทางไปเยือนมหานครนิวยอร์กครั้งนี้แล้วร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ไปรณรงค์นะครับ
ครับ
แนะนำตัวเองประเทศไทยว่าเรามีบทบาทที่แข็งขันยังไง การทูตการต่างประเทศของไทยมีประวัติอันยาวนานยังไงเราได้มีส่วนร่วมในกระบวนการของสันติภาพความมั่นคงการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติยังไงบ้าง
ครับ ครับ
เหมาะสมหรือไม่นะที่จะได้รับเลือกตั้งเข้าเป็นคณะสมาชิกไม่ถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงซึ่งก็แน่นอนครับ
ครับ
ก็จะเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นในกลางปีหน้าและเมื่อได้เข้าไปเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยมันก็จะสอดรับกับโรดแมพของไทยพอดี
ของเราด้วยพอดี
ครับเพราะว่าในประเทศเราเกิดอย่างนี้ในประเทศเรามีนะครับ
ครับ
stronger together คือแข็งแรงร่วมกันนะครับสหประชาชาติในโอกาสครบรอบ
ใช่
70 ปีเขาก็มีคำขวัญของเขาเหมือนกันนะครับว่า
ว่า
Strong United Nation Better World
อ๋ออ๋อ
ก็คือว่า คือ Strong United Nation คือถ้าสหประชาชาติมีความเข้มแข็งโลกเราก็ดีขึ้น
ครับ
ในขณะที่เราภายในประเทศเราก็มีโรดแมพของเราแล้วก็มีคำขวัญเหมือนกันนะครับว่าถ้าเรา
อ่าฮะ
ร่วมกันแข็งแรงแล้วก็ก้าวไปพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับ
นี่แหละครับคือที่ทำไมวันนี้ท่านผู้ชมจึงได้เห็นผมพูดคุยกับท่านรองปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณวิทยวัฒน์ศรีวิหกนะครับว่านี่คือเวทีสำคัญที่จะบอกให้กับสมาชิกอีก 193 ประเทศขององค์การสหประชาชาติได้เห็นทั้งโรดแมพภายในประเทศที่พัฒนามาแล้วและจะได้เห็นครับว่าสอดรับกับวิธีคิดของการทำให้โลกใบนี้อยู่อย่างยั่งยืนและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยในวันนี้กับผมบัญชาชุมชัยเวชพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ในโอกาสสำคัญที่องค์การสหประชาชาติครบรอบ 70 ปีในปีนี้ ผู้นำประเทศสมาชิกจะเข้าร่วมประชุมเพื่อรับรองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกในอีก 15 ปีข้างหน้า หรือ Sustainable Development Goals SDGs โดยนายกรัฐมนตรีจะได้ทำหน้าที่สำคัญในการแสดงวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาของไทย ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ เป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษหรือ MDGs ประการแรกคือ การขจัดความยากจนและความหิวโหย ซึ่งมีเป้าหมายในการลดจำนวนประชากรผู้ยากจนและหิวโหยลงให้ได้ครึ่งหนึ่ง แล้วความยากจนวัดจากอะไร สำหรับประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกำหนดเส้นความยากจนที่คำนวณได้จากความต้องการอาหารและสินค้าอุปโภคที่จำเป็นพื้นฐานขั้นต่ำของครัวเรือน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งได้ว่า คนจนก็คือคนที่มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะใช้จ่ายเพื่อซื้ออาหารและสินค้าจำเป็นพื้นฐานขั้นต่ำนั่นเอง จากสูตรการคำนวณดังกล่าวพบว่าในปี 2533 ประเทศไทยมีจำนวนประชากรเข้าเกณฑ์ยากจนถึงร้อยละ 57.97 รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมากกับการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กรอบการดำเนินการ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ เพิ่มโอกาสการเข้าถึงทรัพยากรและบริการภาครัฐ โดยกำหนดแผนงานมาตรการแบ่งออกเป็นระยะระยะ เพื่อมุ่งให้คนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พึ่งพาตนเองได้ ตามวิสัยทัศน์ของประเทศคือ ให้ทุกคนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ทั้งนี้มาตรการระยะสั้น ระยะเร่งด่วน จะเน้นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การกระตุ้นเศรษฐกิจตั้งแต่ระดับฐานราก และการสร้างโอกาสในการช่วยเหลือตนเอง อาทิ 1. มาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนและปลดเปลื้องภาระหนี้สิน 2. มาตรการสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ทรัพยากร และบริการภาครัฐในการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ 3. มาตรการสร้างความมั่นคงในชีวิต ทรัพย์สิน และรายได้ของประชาชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเป็นต้น สำหรับมาตรการระยะยาว ระยะยั่งยืน ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบสวัสดิการ และการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคครัวเรือน ชุมชน สังคมในภาพรวม อาทิ 1. การปฏิรูปด้านการศึกษา 2. การปฏิรูประบบประกันสุขภาพ 3. การปฏิรูปการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ 4. การปฏิรูปที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย 5. การลงทุนเพื่อการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อกระจายความเจริญและสร้างงานสร้างรายได้ในทุกภูมิภาคของประเทศอย่างเท่าเทียมเป็นต้น จากการน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในทุกระดับครอบครัว ชุมชน ไปจนถึงระดับรัฐบาล ที่เน้นการพัฒนาที่มีคนเป็นศูนย์กลาง ให้ความสำคัญในการเสริมสร้างความรู้ ความสามารถของทรัพยากรบุคคล ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ผลก็คือ ประเทศไทยสามารถลดจำนวนประชากร ผู้ยากไร้ หิวโหย ลงเหลือร้อยละ 10.53 ได้ในปี 2557 วันนี้เป้าหมายตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลคือ ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ซึ่งจะก้าวสู่เป้าหมายที่ท้าทายยิ่งกว่าเดิม ในการลดจำนวนคนยากจนลงให้ต่ำกว่าร้อยละ 4 ในที่สุด จากการดำเนินงานที่ผ่านมาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การดำเนินนโยบายของรัฐที่ประยุกต์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้นั้น เป็นแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและให้ผลอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ในการประชุมสหประชาชาติระดับผู้นำเพื่อรับรองวาระด้านการพัฒนาภายหลังปีคริสตศักราช 2015 หรือ Post 2015 Summit ณ สำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาตินครนิวยอร์ก ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการกำหนดเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกันในระดับโลกหลังปี 2558 สำหรับสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs นั้น นายกรัฐมนตรีของไทยเราจะมีโอกาสเข้าร่วมในการนำเสนอและรับรองแนวทางการแก้ปัญหาความยากจนและความหิวโหย ตามแนวพระราชดำริดังกล่าว ไว้เป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลกต่อไป